น้องสาวเป็นงามไหมท่านผู้ชมไหม สาวมหกปีนี้แล้ว ผู้ใดอยากมา ให้ค่าเทอมเราก็มา
ได้เสมอ
<laughs> ได้เสมอ โสดอยู่เหรอวะ
โซ่
อ่า โสดโสด โสดสนิทเลยเนาะ
แมนสนิท
สนิท ผู้บ่าวสกิดบ่ติดเลยบ่
ติด
เอาตัวน้อยโลนึงตัวใหญ่โลนึงบ่ เอาแต่ตัวน้อยบ่
ตัวน้อยนี่แหละ
เอออย่าขายหลาย
<laughs> ท่านผู้ชมเข้าไปซื้อน้ำปั่นก่อน ซื้อน้ำปั่นเย็นๆก่อนท่านผู้ชม ไป ชื่อเจอผู้สาวอีกแล้วเจอผู้สาวอีกแล้วมันมานมื้อนี้ ขายได้มื้อนี้ละ ขายน้ำปั่น เอาจอกเย็นๆด้วยละ
ซื้อทิป
ซื้อทิพย์น้องทิพย์เนาะน้องทิพย์คนสวย เฮียนจบละ
ยัง ยังเรียนต่อ
เฮียนต่อ เฮียนยังต่อ
ต่อมโห
ต่อมหกวะ
โดย
ปีกายปห้าเนาะปีนี้มหกเนาะ
แมน
แม่น้องไปใส่ละ
เราเมื่อเฮือนเฮ็ดกิน
อ๋อ เป็นได้หมู่เจ้านะจะบ่ได้ไปนำบ่
เขาไปมื่นหาเจ้าไปหาเราอะ
แม่นไปหาเรา
กินนี่บ่
แม่น
อ๋อ
เจ็บแล้วเติบ
ว่านี้เขาก็ไปดินเรา ผู้นึงแห่งนักกว่านี่
บ่ว่า เราเจ็บอยู่ใส่คนหนึ่ง
ผู้นึง
สาวโสดนะบ่
แมน เออเจ้าเคยไปถ่ายแล้วเนาะอยู่โพนาดีตอนนั้นเนาะ
อ๋อ แม่น โอ้
เขาก็ไปอันเดียวแล้วขี่รถน้ำหลังเขาเขาไม่ได้ขี่เขาขี่นะฮะ
รถคุณละคันบ่ อ่ามันยังเฮ็ดหัวเจ้าค่ะ
<laughs> ที่สิว
ติดเสียวบ่ หมายไว้เนาะยันคนบ่ฮู้เนาะ
ปิดไว้บ่ให้คนเห็น
<laughs> ว่าพี่ได้คนเห็น โอ้ยฮ้อนอีหลีมัน ปุ๊บเอาแท้
มาแสน
มาแต่ไสบัวทอง
อืม
ว่าจะเข้าในตลาด
ไปลิ้น
ไปล้อลิน ท่านผู้ชมนี่แถววงเวียนวงเวียนปะนามแล้วก็แนมเข้ามาข้างซ้ายแล้วก็แม่นเลยห้านน้องนี่แหละ ผู้ใดอยาก กินน้ำเย็นๆไปว่าน้ำเป๊ปซี่น้ำปั่นเนาะล่ะเนาะ สาวทิพย์คนสวย โอ้ยฮ้อนดีท่านผู้ชม ฮ้อนลูกเอา
เราอยู่เฮือนเนาะเราวะจะไปหาเรากิน
แม่เราอยู่เฮือน
ว่าเจนสิบรินน้ำเพิ่นอีกอยู่อะถ้าแม่เผาหาก่อน
จักมือละเรา ได้จักมือละ
ประมาณที่ป่ายได้เข้าสองทิศได้
ประมาณทิศปลายปะ อาจจะย่างเลยประมาณมุ่ง สี่ห้าเดือนพุ่นแหละ กันย่างได้
ผู้นึงเลยหน้าบ้า
คนนึงหน้าบ้านเลยบ่ อ้าวเขาบ่ได้ซื้อหมวกกันน็อกบ่ซะ
ไม่ได้ใช่
อ๋อ คนแรกขับรถสาวซ้อนบ่ อ้าวไปว่าผู้นี้บ่ได้เป็นหยังเนาะเป็นแต่ตีนเนาะเจ็บแต่ตีน
เพราะว่าตีนแล้วเขามันล้อรถเด้แล้วมันปั่น
อ๋อ
แบบมันล้มแล้วมันก็ปั่นค้างเลยฮะ
อ๋ออันตรายที่น้องออกมา
ผู้นั้นแหละหน้าล่มที่บอกหน้ายังว่า
ป้าหน่าลม
เขาไปห้องหมอแข่งนะคะ
เพิ่นไหน
สองคนขาเลยไปน้ำเดียว
อ๋อไปทั้งสองเลย
แม่ มาก็มาพร้อมเดียว มาอยู่เฮือนได้ประมาณทิศปลายสองทิศแล้ว
อ๋อ
ใครแน่แล้วมันโดนแล้วเด้ ทำอีฟเสือนักเลย
อ๋อเนาะ เฮือนสาวสอนไกลบ่เฮือนเรา
บ่ไกล เข้าอัน
อยู่แถวใด
เข้าทางซอยมันจะมีมันจะเป็นซอยเป็นห้องเข้าทางปั๊มน้ำมันสีเหลืองอะเด้
อ๋อทางนี้บ่
แม่นทางหาขอบใจหาแล้วก็เข้าไปในซอยฮะ
อันนี้คือโล่งๆแต่บ่มีหยังเลยเหรอ
อันนี้ เช่าน้ำเขาแล้วก็เอามาหาน้ำปั่นมาตั้งอย่างนี้สิ
อ๋อ
เฮ็ดก็อัดเอกสารอย่างทั่วไปแหละรับเอกสาร
อยู่นี่บ่
แม่
โอ้บ่เอาอัดเอกสารบ่ ตอนนี้เพิ่นเซาแล้วบ่ยังยังอยู่บ่
ยังเฮ็ดอยู่แมวเฮ็ด
ยังเฮ็ดอยู่ อ๋อ น้องสาวเป็นงามไหมครับผู้ชมไหม สาวมหกปีนี้แล้ว ผู้ใดอยากมา ให้ค่าเทอมเราก็มา
ได้เสมอ
<laughs> ได้เสมอ โสดอยู่เหรอวะ
โซ่
อ่าน โสดโสด โสดสนิทเลยเนาะ
แมนสนิท
สนิท ผู้บ่าวสกิดบ่ติดเลยบ่
ติด
โอ้ยฮ้อนอีหลีท่านผู้ชมเอ้ย ฮัน ฮันน้องสาวเพิ่นก็ ใกล้ๆกับ วงเวียนปะหนามท่านผู้ชม ข้างขวาจะแม่นเลย ฮันน้ำปั่นของน้องสาวเพิ่น บ่มีเงินป่ะนี่ ที่นี่ได้ป่ะ
เอารถจำไว้
<laughs> รถจำไว้โอ้ยบ่ได้เมื่อยแล้วท่านผู้ชมไหม บ่ได้เมื่อยอีกแล้ว <laughs> นี่ เออ
เฮ็ดดีๆงามๆไหม ให้เห็นมัน
ยังหนุ่มอยู่เนาะ จะคนละลูกเจ้า
สอง
สองคน ผู้นี้ผู้ใหญ่บ่ อ๋อ
น้องอีกคนหนึ่ง
ผู้น้อยคนหนึ่ง
ผู้น้อยเก้าปีแล้ว
ผู้น้อยเก้าปีแล้วโอ้ยเก้าปีก็บ่ได้น้อยเด้อหัน ใหญ่แล้ว
เงินหาย
แม่ก็งามลูกก็งาม ขอบใจละลาเด้อกลับก่อน
โอ้ยเข้าใจพี่
ขอบใจหลายเด้อคุณแม่เด้อ
ใจ
เข้าใจพี่เดียว
มาเถอะนะแล้วมาอุดหนุนอีกเด้อ
โดย ผู้ใดกลับไปไกลมากะ ห้านแถวปะนามจุดซุ่มปะนามทำผสมห้านขวามือกะแม่นเลยห้านน้องสาวเพิ่นขายน้ำปั่น และกะ น้ำเป๊ปซี่ ผู้ใดฮักมักอะหรือว่าจะมาหยอกน้องก็ได้น้องก็บ่ได้คุยเนาะ
ชาเขียวก็มีเด้อชาเขียวชาใจ
อ่าสายเขียวผมเอาไปบายทำผสมได้ละ
ไม่ได้คุย
หมากหมากนมใหญ่เซฟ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 
แซ่บอีหลีได้
ขนมก็มีเนาะ
มีแหละ
หมักนมใหญ่เซฟเซฟว้าวต้องมีแต่หมักใหญ่ท่านผู้ชมเลย
ตัวน้อยก็มี
หมักใหญ่ๆงามๆ มะพร้าว มะแก้วมะสลี อันนี้ไม้
ไม่แก่นคูน
ไม้แกนคูน
เคี้ยวมาก
อันนี้ปะโนบุญบ่เนี่ย
ไหว
โนวายโอ้ย
นี่คนขายนี่
อันนี้คนขายแม่ค้า
แม่ค้า
<laughs> โอ้ยคือสิบเซฟเนาะ ขายนะเลยนี่
อันนี้โลสิบห้ามักตัวเลยถามได้
ว้ายหวานอยู่บ่แม่ค้าหวานอยู่บ่
ซีมซีม
ป้าให้ซีมอีกบานี่
ซีมซีม
ป้า
แซ่บตามธรรมชาติแซ่บตามธรรมชาติ
ให้ซีมพร้อม อืมแซ่บแซ่บ
เป็นเจ้าใดตัวน้อยแต่ธรรมชาติบ้านเรา
แซ่บแซ่บทำผสมหวานหวาน
เป็นอะไรหวานบ่
หวาน เขาขายทุกมื้อขายตลอดเลยบ่ งานเจ้านี่ บางมื้อก็ขายบางมื้อก็บ่ขาย
โดน แล้วแต่มีมีแนวขายก็เอามาขาย
นี่บอกก่อนไม่ค้าละ
<laughs> เปิดค่อยเปิดเอ้ยค่อยท่านหมอได้ ท่านหมอเมื่อใดไป ไปอันปัวคนเจ็บกับท่านหมอก็บ่ได้มา
บอกก็ไม่ค้าแล้วบอกก็ไม่ค้าแล้วบอกอย่างกะ
เฮ็ดหลายแนวนี่ก็ดีเฮ็ดพอดีตอกตอกแตกแตกพอดีมีหมู่นะอันนี้ก็หมู่หมอลำอันนี้นะ
เออ
หมอลำนี่กะ
อ้าวหมอลำบ่
เออหมอลำได้
เอาเอาโลนึง
เอาตัวนี้บ่
ตัวใดก็ได้
หัวหมอลำกับหัว
ยิ้มเปื่อยๆเนาะตะพุ่นเนาะป๊าดมีแต่ของแซ่บๆมันเลยข้าวต้มขนมอ๋อนี่ของแซ่บๆท่านผู้ชม
มีข้าวจี่ของหวาน
มาทางไหน
ส้มของ
มาแต่หัวผู้หน้ากายโอ้แต่แซ่บๆแต่ของแซ่บๆเลย
เอาตัวน้อยโลนึงตัวใหญ่โลนึงบ่เอาแต่ตัวน้อยบ่
ตัวน้อยนี่แหละ
เอออย่าขายหลาย
<laughs> โอ้แม่ค้ากระทะลกแท้ดี
อ่ะก็ผ้าเดี๋ยวมาตั้งนะ
เอาเอาสองโลเลย
เอาตัวน้อยบ่คือตัวใหญ่แบบ
เอาตัวน้อย
ตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อยหาซื้อเครื่องจกเงินบ่เห็นอ้าวเงินไปไสบัดนี้บ่ติดหนี้ซะบ่นี่
จะได้กักตัวไว้แล้วบัดนี้กักตัวไว้แล้ว
ตัวสิได้เมื่ออยู่บ่บัดนี้กักตัวค่อยบัดกินใส่เข้าบัดนี้แล้วลบแล้วบัดนี้ค่อย
นี่นะเข่านี่
มีกินนะข้าวนี่ก็ต้องขนมมันนี่ละ
แซ่บสิกินเข่านี่
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้หลายอยู่วัดบ่ข้าวต้มขนมหลายช่วงนี้ทอนได้นี่เนาะ <coughs>
ก่อนก็ตื่นอีกแล้วว่าตื่นอีกก็ได้บ่
เห็นว่าก็สิซื้อแล้วเพิ่นให้ซื้ออีกอยู่
ได้มากสองถุงท่านผู้ชมนี่กะหารเพิ่นกับบ่ไกลบ่ไกลท่านผู้ชมไก่วงเวียนมาทางเข้าตลาดหานอยู่แคมทางละมีแต่มากหวานๆสิบเซฟ <laughs> โอ้ตัวไม่ค่ากันยิ้มเปื่อยๆ
ดีใจที่เข้ากล้อง
รับใจเด้อไม่เข้า
แม่ค้าก็เพิ่มทึ่งเนาะยิ้มไปเปื่อยเลยแม่ค้ากะท่านผู้ชมตอนนี้มุ่งหน้าเข้าไปตลาดท่านผู้ชมว่า